สวัสดีครับวันนี้เจอกับ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ก็ต้องเจอรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับวันนี้เรามีรถตัวรุ่น Wildtrak ขับสี่นะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแต่งแบบสวยงามเลยนะครับคันนี้แต่งอะไรคุณพาบ้างเรามาชมรอบคันของรถคันนี้ Wildtrak ขับสี่คันนี้เลยนะครับเรียกว่าเรียบหรูดูดีแบบนี้ตามที่ต้องลูกค้าต้องการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาวนดูรอบคันนะว่าคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับ
Wildtrak ขับสี่นะครับคันนี้แต่งเป็นชุดแต่งหน้า Raptor เลยนะครับกระจังหน้ากันชนหน้าเป็นแบบ Raptor เลยครับไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี นะครับยางโตโย อาร์ ที สองเจ็ดห้า ห้า ยี่สิบ พร้อมกับ Mac Wake วี เอฟ ศูนย์หนึ่ง ฟูมิงน้ำหนักเบาเลยนะครับ รอบคันแต่งสวยงามสำหรับตัว Wildtrak ขับสี่คันนี้ ฝาห้องบาท้ายเป็นของชุดแต่ง Y นะครับทำเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับภายในจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับเกียร์ออโต้แบบ สิบ สปีดพร้อมการปรับโหมดออฟโรดถึง หก โหมดเลยพวงไฟฟ้าปรับได้สี่ทางพร้อมระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะเบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มรอบคันแต่งสวยงามรับตัว Wildtrak ขับสี่คันนี้เป็นชุดแต่งหน้า Raptor
สำหรับพี่ๆเพจทุกท่านสนใจนะครับอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของรุ่น Wildtrak ขับสี่คันนี้นะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านด้วยแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนกับ ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนวมินทร์ครับหรือโทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก นั่นเองครับก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจ ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนวมินทร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า